สวัสดีครับผมจกลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ นี่ชามือกับป่ามู่มาก่อนนะครับ อรุณสวัสดิ์กับ FT ทุกท่านที่น่ารักนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ FC ต่างประเทศทุกท่านแล้วก็ FC ทีมหลังบ้าน FC เด็กๆสี่ขานะครับ สวัสดีว่าเจ้ากับ FC ชาวใต้เราทุกคนครับผม ชาวจ้ากับพบกับบรรยากาศนะครับบริเวณบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ที่เด็กๆแก๊งสี่ขานะครับ เช้านี้เดี๋ยวจะพาหมู่ก่อนครับ โอ้ยรถอะไรมา หืม โอ้ หืม อะไรรถอะไรมา ไปไปรถมานี่มา นี่ตลาดนะครับ จ่ายตลาดก่อนจ่ายตลาดก่อน หืม เออยังเออยัง เออยัง อ่ะไปไป โดอย่าปั่นน้องโดอย่าปั่นน้อง ไปไปไปเออไป ไม่วิ่งไม่วิ่งเอ้า โดโดหนีไปไปไป เอาเร็วเร็วอื้ออื้อ อืม อืมมันเอ้า สดชื่นนะครับ FC บรรยากาศเช้าๆนะ มันหนีไปพ้นที่โดไป เป็นอะไรนักหนาพอน้องเออไม่ได้เออดีฮะ ปามไปก่อนไป ดื้อดื้อ ไม่ได้จ่ายตลาดดีครับผม
เอามือนี่คืออะไรปลาซิวมานำ ใช่ ซิวใหญ่นะ บ่แม่นปลาซิวบ่ ซิวอ่าว ซิวอ่าว โอ้หน้าโจกเนี่ย
เดี๋ยวไปนู่นไปเลยไปนี่ หลังจาก หมู่วนจอมซ่ากันนี่มาเด็กๆนี่อีกครับ มาดีๆมาไปไหนกันอีก นี่จอมปันน้องเหลือเกิน หน้าตี โตแล้วไม่รู้จักเลย ไป ไปเร็วไป ทุ่งนาเลยไปทุ่งนาอย่าไปกวนอย่าไปมั่วเขา ไปทุ่งนาเลย ไปทุ่งนาเลย เนี่ยอากาศสดใสแล้วนะครับผมเนาะ FC เนาะจ้า สุดยอดแล้วบรรยากาศ นี่ สาวน้อยน้องอุ๋งอิงนะครับเนาะ จ่ายตลาดกัน นะครับเช้านี้น้อง อ้าวทำไมไม่ไปกับเขาด้วยฮะทำไม ฮะทำไม ไม่ตันเขาครับผม <laughs> บุญรอด ไม่ตัน วิ่งกลับ ไม่ทันเขาเหรอ ฮะ ไม่ทันเขาเหรอ ทำรอด ไอเด็กดื้อ วางระเบิดไอ้กองเบอร์เรอเดี๋ยวลุงเดียต้องไปทำความสะอาดอีกครับ สุดยอดจริงๆ นี่บรรยากาศเช้าๆนะครับผมเนาะ กันน้องก็พอกลับมาจาก ร้อยเอ็ดนะครับ กันลุกเกินใจกับโครงกับข้าวนะครับน้องอุ๋งอิงและตีมารถตู้นะครับผมเนาะ แต่ลุงเดียไปใต้ไกลๆไม่ได้เพราะว่า เด็กๆไปกวนถ้าลุงเดียเดินไหมครับ ก็เลย FC ดูไกลๆกันแล้วกันนะครับผมนะเช้านี้น้อง <laughs> ได้ตื่นมาใจตลาดนะครับตลาดรถบัสอ้วน ตลาดเคลื่อนที่ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ฝากติดตามช่อง ลุงเดียทีมโรงพยาบาลด้วยนะครับผมนะน้องอุ๋งอิงปานางบวัน กับบ่าวต้นนะครับต้องปูนแบน้อย สำหรับคลิปนี้กันนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม